รื่องของการสูญเสียแผ่นดินไทยนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า คือวันที่สิบสามกรกฎาคมสองสี่สามหกก็เกิดวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสองนะครับหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ หนึ่งร้อยสิบสองนะครับฝรั่งเศสส่งเรือรบสองลำนะครับฝ่าแนวยิงของป้อมพระจุลนะ นะครับแล้วก็มุ่งหน้ามากรุงเทพนะครับสุดท้ายเนี่ยนะโดนทหารไทยสกัด และนะรบราฆ่าฟันกันนะแต่สุดท้ายแล้วก็มีการเจรจาบังคับให้คนไทยนั้นยอมแพ้นะฮะและเกิดสนธิสัญญาขึ้นมานะครับและทำให้เราเสียนะครับพื้นที่นะครับ และสูญเสียเงินนะครับค่าประติมากรรมสงครามเนี่ย นะครับสามล้านฟรังนะครับและฝรั่งเศสเองเนี่ยก็ยึดนะฮะถือโอกาสยึดจันทบุรีไว้เพื่อเป็นข้อต่อรองนะครับจนกระทั่งบีบคั้นให้ให้ทางสยามเนี่ยนะครับยอมยกดินแดนฝั่งแม่น้ำโขงได้แก่หลวงพระบางเมืองจำปาสักนะครับและยังไม่พอนะครับยังมีความหิวกระหายนะครับและก็กระเฮี้ยนกระหือรือนะครับยึดนะครับเมืองตราดเกาะกงนะครับ นะฮะไว้เป็นประกันอีกนะครับสุดท้ายนะครับเมื่อเจรจาแล้วนะครับรัชกาลที่ห้าจึงยอมสูญเสียนะครับพื้นที่ที่แลกเปลี่ยนเอาเกาะกงเอา จันทบุรีกับตราดคืนมาและเสียเกาะกงนะครับ นะครับพระตะบองเสียมราชนะครับแล้วก็ศรีโสพลให้กับฝรั่งเศสรวมถึงจังหวัดทางด้านด่านอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยแล้วก็นะครับจำปาสักให้อีกส่วนหนึ่งด้วย ฝรั่งเศสเนี่ยจึงถือว่า เป็นคนนะฮะที่เรียกว่า จะเรียกว่ายังไงเป็นประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจที่ล่าอาณานิคมโดยที่ไม่คำนึงถึงความถูกต้องและศีลธรรมตามกฎหมายแม้แต่ประการใด ฉะนั้นคำถามคือวันนี้เราจะต้องเสียแผ่นดินเพราะมหาอำนาจพวกนี้อีกหรือเปล่านะดูให้ดีๆครับการสูญเสียนะครับ อีกครั้งหนึ่งที่คนไทยนั้นต้องเจ็บใจนะครับก็คือเรื่องการสูญเสียเขาพระวิหารนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะในสมัยรัตนโกสินทร์ ทั้งๆที่เขาพระวิหารนั้นนะครับเคยเป็นพื้นที่สำคัญของประเทศไทย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเขมรเองเนี่ยก็ร้องต่อศาลโลกโดยฝรั่งเศสช่วยให้การช่วยเหลืออีกนะครับ สุดท้ายก็เราก็แพ้เกมการเมืองของศาลโลกนะครับและก็ประเทศฝรั่งเศสเหมือนเดิมครับเขาพระวิหารเนี่ยจึงตกไปเป็นของกัมพูชานะครับด้วยการที่ศาลโลกนั้นตัดสินด้วยคะแนนเก้าต่อสาม ให้ นะครับพื้นที่ของ เขาพระวิหารนั้นตกเป็นของคนเขมรตั้งแต่ปีสองพันนะครับห้าร้อยห้านะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่น่าเจ็บใจก็คือ คนไทยในสมัยนั้นนะครับรวมถึงนักการเมืองสมัยนั้นเนี่ย นะครับเชื่อว่าไม่ต่างจากสมัยนี้ ไม่ได้มีความนะครับเข้าใจหรือความตั้งใจที่จะเอาพื้นแผ่นดินนี้กลับคืนมาให้ได้จนถึงปัจจุบัน วันนี้นะครับถึงแม้เราจะสูญเสียเขาพระวิหารไปแล้วเนี่ยแต่ทางขึ้นเนี่ยมันอยู่ทางขึ้นของเรา มันเป็นเรื่องตลกไหมฮะด้านหลังเป็นผาคุณจะขึ้นมาดูเขาพระวิหารคุณต้องปีนขึ้นมาด้านหน้าเนี่ยบันไดเนี่ยอยู่หน้าฝั่งประเทศไทย แค่เนี้ยมันไม่ต้องถึงศาลโลกหรอกเหมือนเราปลูกบ้านอะหลังบ้านเป็นเป็นภูผาเนี่ยคำถามคือ พื้นดินข้างหน้าเนี่ยที่เป็นบันไดเนี่ยมันคือบ้านเรา นะครับวันนี้เองนะครับคนไทยนะครับได้ข่าวนะครับว่าทหารเองก็ได้ทำลายกระเช้าทางขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับทางฝั่งเขมรฉะนั้นพื้นที่ทางเข้า ทางขึ้นเขาพระวิหารมันก็เป็นของเราทำไมเราจะเอากลับคืนมาไม่ได้ในเมื่อตอนนั้นนะครับ ศาลโลกเองก็ไม่ได้พิพากษานะครับว่า ดินแดนที่เป็นผืนแผ่นดินตรงบริเวณนั้นเนี่ยเราใช้มาตราส่วน นะครับหนึ่งต่อสองแสนนะครับหรือจริงหรือเปล่าก็ไม่ได้บอกว่าจำเป็นต้องยึด มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนในสมัยนั้นจนถึงปัจจุบัน ฉะนั้นถ้าเรายึดหนึ่งต่อห้าหมื่น เขาพระวิหารยังไงก็เป็นของเรา ย้ำอีกทีนะฮะผมมาพูดถึงตรงเนี้ยผมไม่ได้ มีอคตินะครับในเรื่องของ นะครับเชื้อชาติหรือชนชาติ ผมมาพูดให้คุณเห็นประวัติศาสตร์ว่า พื้นที่ของคนไทย เราเสียให้กับมหาอำนาจและเขมรมาตลอดระยะเวลาหลายร้อยปี วันนี้ เราจะคืนพื้นที่ทวงคืนพื้นที่ของเรามันผิดตรงไหน นะครับในเมื่อมันเคยเป็นอธิปไตยของเรามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในเมื่อประวัติศาสตร์ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ เกาะกงก็เป็นของเรา นะครับรัชกาลที่ห้า นะเสียมราชพระตะบองศรีโสพลก็เป็นของเราเขาพระวิหารก็เป็นของเรา หน้าที่เรารักษาสืบไปคือลูกหลานเหลนโหลนภายหน้าจะได้มีพระสุธาอาศัย ฉะนั้นคนไทยหัวใจสยาม ตอนนี้ทุกคนต้องมีความสมัครสามัคคีกันและ จับตาดูคนชั่วนักการเมืองชั่วๆที่มีหัวใจเขมรและกำลังนะครับขายชาติทรยศชาติในคุณแผ่นดินเนี่ยดูให้ดีๆและปราบมาให้สิ้นครับ เราจะได้แผ่นดินมาอย่างสมบูรณ์ อ่ะวันนี้เข้ามาเยอะเลยนะครับ ฉะนั้น จับไพ่ดีกว่าไทยรบเขมรครั้งนี้จะมีชัยและได้ดินแดนคืนหรือไม่จากศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณ นะครับผมเชื่อว่าวันนี้คนไทยนะครับที่ดูอยู่นะครับคงได้ข่าวดีและร่วมกันร้องเพลงชาติไทยในนะครับสมรภูมินี้อย่างภาคภูมิใจนะครับฉะนั้น ผมเชื่อว่านะครับไพ่ในมือผมทั้งสิบสองใบนั้นจะบอกความเป็นไปของการที่ไทยรบเขมรครั้งนี้เรามีชัยและได้ดินแดนเหนือ นะครับ เขมรหรือไม่อย่างไรนะครับดูจากไพ่ใบแรกนี่ผมมีความสุขสุขใจมากเลยหนึ่งไพ่พระรามนางสีดามันหมายถึงการจบแบบ happy ending นะครับหมายความว่าเราจะได้พื้นแผ่นดินที่เราเคยสูญเสียไปนั้นกลับคืนมาอย่างนะครับสมบูรณ์นะครับ ไพ่พระรามนางสีดานั้นมันพูดถึงการนะครับมีชีวิตคู่ที่มีความสุขมากเรียกว่าจบแบบสวยงาม ฉะนั้นการศึกครั้งนี้นะครับคุณจะยึดจะจะยึด จุดไหนอย่างไรผมเชื่อว่าทหารไทยจะทำได้อย่างมีชัยชนะเหนือเขมรและมีความภาคภูมิใจในพื้นที่ที่เราได้กลับคืนมาทั้งหมดฉะนั้น นะครับไพ่ใบแรกดีมาก ไพ่ใบที่สองนี่คือไพ่ท้าววิรุณปักษ์นะครับท้าววิรุณปักษ์เป็น มหาเทพนะครับที่อยู่ทางด้านนะครับทิศใต้นะครับซึ่งท้าววิรุณปักษ์นั้นนะครับที่ตะวันตกนะครับฉะนั้นก็เราจะบอกนะครับว่า วันนี้นะครับไพ่ใบนี้นะครับเรานั่งบนหลังงูเนี่ยฉะนั้น จะนะครับตีงูให้หลังหักระวังจะแว้งกัดเราทีหลังไพ่ใบนี้จะเตือนนะครับว่าการเจรจาการหักหลังระหว่างคนไทยกับเขมรนั้นเขมรยังน่ากลัวเหมือนงูเห่าฉะนั้นเราไม่ควรไว้ใจนะครับยังต้องระมัดระวังการตึงกำลังการยึดพื้นที่ได้แต่ยังต้องให้ความสำคัญกับการรักษาและอย่าประมาทมิฉะนั้นเขาอาจจะตีคืนหรือกลับนะครับเอาพื้นที่กลับไปได้ พญาครุฑกับนางกากีนะครับวันนี้เราจะดูนะครับว่า มีใครที่ตายเยอะสุดนะไพ่พญาครุฑกับนางกากีเนี่ย ไพ่ใบนี้เห็นคนนอนหมดสลบหลายสไลด์ไหมฮะการจะบอกว่าการสูญเสียนะครับของทางเขมรนั้นจะรุนแรงและเละเทะและล่มจมมากนะ พอเห็นไพ่ใบนี้ขึ้นก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นตามคำทำนายผมนะครับเมื่อมีคนสูญเสียและตายกันมากขึ้นประชาชนคนเขมรจะลุกฮือและต่อสู้กับอำนาจรัฐหรือระบบของฮุนเซนนะ เพราะพี่น้องครอบครัวเขาและการสูญเสียของทหารที่ออกมารบและตายกันอย่างมากมายมหาศาลนะมันจะทำให้เห็นธาตุแท้ของนักการเมืองฝั่งเขมรและระบบของฮุนเซนก็จะทำให้เขมรนั้นเกิดการลุกฮือและการปฏิวัติและเกิดการนองเลือดในเรื่องของการเข่นฆ่าประชาชนและการแย่งชิงอำนาจในเขมรเองนะครับคุณจะเห็นภาพนี้อย่างรวดเร็ว ขงเบ้งนะครับไพ่ใบนี้แทนกุนซือหรือเสนาธิการทหารที่ เรียกว่าจัดการเรื่องการรบวางแผนเรื่องการรบคุณก็ดูแล้วกันว่าใครที่อยู่ฝั่งไหนแล้วฉลาดแล้วควรจะเป็นขงเบ้งใช่นะครับสมเด็จฮุนเซนไหมนะครับ วันก่อนผมเห็นยังไปงานแต่งงานลูกๆหลานๆอยู่เลยยังมีความสุขอยู่เลยนะครับทั้งๆที่ทหารของพวกคุณนั้นไม่มีจะกินและยังนะครับ สูญเสียชีวิตโดยที่คุณเองก็ไม่ไปกบไปเก็บศพทหารเหล่านั้นด้วยมันเป็นภาพที่เห็นแล้วอุจจาตามากในความสายตาผมนะผู้นำนะครับมีความสุขกับกินการกินการดื่มการใช้ชีวิตมีความสุขแต่สุดท้ายคนที่ตายนะครับคือลูกๆหลานๆของพวกคุณเองมันเป็นเรื่องที่เห็นแล้วไพ่ของเรื่องนี้ผมคิดว่าคงไม่ใช่ฝั่งสมเด็จฮุนเซนแน่นอนผมยกประโยชน์ให้กับทางเสนาธิการทหารของประเทศไทยนะครับที่วางแผนการรบได้อย่างยอดเยี่ยม น่าสงสารนะครับขึ้นกุมารทองนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าสถานการณ์ในเขมรเขาไม่มีเงินแล้วครับเขมรกุมารทองนี่เขาเรียกว่าไพ่ไม่มีเงินแล้วนะฉะนั้นไม่มีเงินแถมอาการล่อแร่แบบนี้ ศึกสงครามนี้นะครับเขมรน่ากลัวนะครับ แทบบุญยุติธรรมนะครับอย่ากลัวเรื่องของกฎหมายหรือศาลโลกหรือการถูกแซงชั่นโดยทางต่างประเทศคุณอย่ากลัวนะพอขึ้นแท่นบุญยุติธรรมเนี่ยนักกฎหมายนะครับและความถูกต้องของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าทหารและรัฐบาลแล้วก็นะครับความความเก่งของรัฐมนตรีหรือทีมของกฎหมายของต่างประเทศในเมืองไทยเนี่ยจะทำให้เรามีความได้เปรียบในเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศ แพะรับบาปนะครับกำลังจะบอกว่าตอนนี้นะครับเขมรเองเดินเกมเหมือนเดิมเลยพยายามทำตัวเป็นคนน่าสงสารเป็นคนถูกทำร้ายเป็นคนที่เสียหายซึ่งกลายเป็นแพะรับบาปในสายตาของคนอื่นไพ่ฝั่งนี้ไม่ค่อยสวย การติดคุกติดตารางนะครับท้าวเวสสุวรรณการรบครั้งนี้นอกจากเราจะได้แผ่นดินคืนมาแล้วเรายังได้ทรัพยากรธรรมชาติเรายังได้เรื่องของนะครับมรดกโลกอะไรต่างๆนานาหรือพื้นที่ที่เป็นนะครับพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญพื้นที่ที่ใต้ดินนะครับหรือพื้นที่ที่มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์และเรื่องของเศรษฐกิจนะครับทรัพย์ในดินสินในน้ำโดยสมบูรณ์ท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับเป็นตัวแทนของการนะครับปกปักรักษาพระพุทธศาสนาในเมืองไทยเลยนะครับวันนี้ขึ้นมาสององค์นะฮะก็คือท้าวเวสสุวรรณกับท้าววิรุณปักษ์ซึ่งดูแลประเทศไทยอยู่อย่างสมบูรณ์ พระแม่คงคาราศีกุมนะครับมันหมายถึงชีวิตที่มีความสุขกายสบายใจนะครับแล้วก็มีชีวิตที่มีความสมบูรณ์มากพระพิฆเนศราชาโชคเนี่ยเราจะมีความร่ำรวยนะครับศึกสงครามครั้งนี้หนุมานเราจะชนะศึก อย่างสมบูรณ์นะครับ ไพ่สวยมาก เอาเป็นว่า จบศึกครั้งนี้ประเทศไทยจะมีข่าวดีในเรื่องของการได้พื้นดินคืนและความมั่งคั่งความร่ำรวยทรัพย์ในดินสินในน้ำข้าวปลาอาหารการกินที่บริบูรณ์สมบูรณ์ ส่วนเขมรตัวใครตัวมันนะครับผมเชื่อว่าเขาจะทะเลาะกันเองกัดกันเอง และจะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองลูกหลานของเขานั้นเกิดความทุกข์ยากลำบากนะครับทุกหย่อมย่าคุณไปดูนะครับชะตากรรมของตระกูลฮุนเซนนะฮะว่าเขาจะอยู่ได้นานถึงกลางเดือนหน้าไหมปีหน้าไหมนะครับเดือนเมษาปีหน้าไหม เพราะระยะใกล้ผมเชื่อว่าถ้าเราเสร็จศึกนะครับ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นผลละ ถ้าเราเสร็จศึกชนะศึกโดยสมบูรณ์ปีหน้าไปดูว่าตระกูลฮุนเซนและนักการเมืองของเขาจะตกอยู่ภายใต้ความโศกเศร้าเพราะถูกนะครับผู้คนของเขาเนี่ยทำร้ายและทำให้ประเทศชาติละส่ำละสายและนะครับเกิดการลบลาแย่งชิงอำนาจกันในเขมรจริงหรือไม่อย่างไร ไปดูปีหน้านะครับ